ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้วันที่ 7 ตุลา ซึ่ง <laughs> ผมได้ไปซื้อของมาตั้งแต่วันที่ 4 น่าใช่นะครับ ตั้งแต่วันที่ 4 ก็คือเจ้านี่เลย นี่เบิกศูนย์มานะครับ เป็น ไฟท้าย แล้วก็มีเดี๋ยวให้ดูบนบ้านนะครับ มันจะมีไฟหน้าอีก นี่คือไฟท้ายนะครับ ก็ ใครที่กังวลที่จะเบิกไฟท้ายก็คือแบบ กลัวว่ามันไม่มีสายแถมนะก็คือเขามีแถมมาให้เลยนะครับ จากโรงงานเลย อย่างนี้เลยครับมาถึงมาเสียบได้เลยครับ หลอดไฟก็เขาก็มีให้ครบนะครับ แต่ก็ดู ได้ปะนะเขามีให้ครบนะครับไม่ต้องมาถอด <laughs> ก็ซื้อมาปุ๊บยัดใส่ได้เลยนะครับ ก็จะมีลูกยางตรงนี้แถมให้ ด้วยนะครับ แต่น็อตไม่แถม <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดู ไฟหน้าบ้านแล้วกันนะครับ โอเคครับก็มาต่อกับ ไฟหน้าเลย อันนี้เป็นกล่องไฟท้ายนะครับ ก็ นะครับ เบิกศูนย์ เห็นลางๆนะ จะมีโลโก้อยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมเห็นไหม นะเบิกศูนย์ ก็เดี๋ยวราคาเดี๋ยวค่อยบอกนะครับ ก็นี้ก็จะเป็น หลอดไฟข้างหน้านะครับ แกะก่อนครับ ส่วนไฟหน้าไอ้พวกชุดหน้านี่มัน เนี่ยครับ ออกจากถุงให้ดูก่อน เนี่ยครับ โอเค เก็บใส่ถุงก่อน แป๊บขออภัยนะครับแป๊บนะครับ โอเค เก็บใส่ถุงก่อนนั่นก็คือไฟเลี้ยวข้างนะครับ ซึ่งชุดหน้าเนี่ย ซึ่งชุดหน้ามันไม่มีหลอดไฟให้นะครับ ก็คือต้องมาซื้อหลอดแยกนะครับของชุดข้างหน้านะเฉพาะข้างหน้า ส่วน สายไฟชุดหน้าก็ต้องเบิกแยกนะครับ ก็ไม่สามารถเบิก ทีเดียวได้ เนี่ยครับ ส่วนสายไฟนี่ผมเอาของเก่ามาใส่นะครับ ก็โอเคก็ ถือว่าสวยขออนุญาตไปแกะนะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่แหละ โอเคนะ ครับ เดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่า นะครับ เพื่อนๆว่าเท่าไหร่ และเพื่อนๆว่า มันแบบ มันคุ้มไหมคือของแท้เบิกศูนย์นะครับ ก็ได้ชุดสายไฟหลังพวกหลอดไฟหลังมาครบแต่ ข้างหน้าได้แต่แค่โคมอย่างเดียวนะหลอดไฟกับสายไฟไม่มี โอเคครับ แล้วก็มาดูราคากันเลยดีกว่า ไฟชุดไฟท้ายนะครับ ก็ อยู่760 บาทนะครับ ก็ผมมีส่วนลดด้วยก็เป็น684 บาทนะครับ ก็ไฟหน้าแบบโคมอย่างเดียวนะ219 บาท โอเค มีส่วนลด แล้วไป21 บาทก็เหลือ197นะครับ ก็ ไฟเลี้ยวขวา แล้วก็ชุดไฟเลี้ยวหน้าซ้ายนะครับ ก็นั่นแหละ <laughs> ไฟเลี้ยวขวาไฟเลี้ยวหน้า ขวากับซ้ายนะครับ ก็ประมาณ67 บาทนะฮะลดไป6 บาทก็เหลือ6.70ลดไป 10% นะครับ ก็เหลือ60 บาทถ้วน ก็ ราคาอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าจะเบิกชุด โคมไฟหน้าแล้วก็ท้ายนะครับ ก็อยู่ที่1,100นะครับ ก็ ของผมเขาคือพี่ผม ก็ทำงานอันนี้ทำงาน พวก Honda นะครับ ฝ่ายแผนกอะไหล่นะครับ ก็ <laughs> นั่นแหละครับ ได้ส่วนลดมา ผมก็สั่งของประจำมาครับ ก็ ทั้งหมดเบ็ดเสร็จเลย ถ้าแบบไม่ลดนะ ถ้ามันลดราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ1,113 บาทนะครับ แต่ถ้ามีส่วนลดก็ประมาณ 1,200 บาทนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ มา <laughs> ให้ดูอะไรเฉยๆว่าเบิกแท้นะครับ ว่าใครที่สนใจอยากเบิกก็ ดูราคาได้นะครับ ตามนี้เลย นะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ